ต่อไปเราจะไปหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ที่เป็นอนุกรมเลขคณิตค่ะ เราได้ทราบสูตรการหาผลบวกย่อย n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตแล้วนะ ซึ่งก็คือ 2 สูตรนี้นั่นเองค่ะ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1บวก an Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a 1บวก n ลบ 1d นะคะ จาก 2 สูตรนี้ค่ะ เมื่อเราต้องการหาผลบวกของอนุกรมนะคะ เราจะหาลิมิต Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ และจะได้ 2 ค่าด้วยกันก็คือ 0 แล้วก็หาค่าไม่ได้ค่ะ ผลบวกของอนุกรมอนันต์ที่เป็นเลขคณิตนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อลำดับที่เรานำมาบวกกันมี a 1เท่ากับ 0 และมี d เท่ากับ 0 ค่ะ ซึ่งจะทำให้อนุกรมนั้นเป็นอนุกรมลู่เข้า และมีผลบวกเท่ากับ 0แต่ถ้าลำดับเลขคณิตที่เรานำมาบวกกันแล้วเกิดเป็นอนุกรมนะคะ ลำดับเลขคณิตนั้น a 1ไม่เท่ากับ 0 หรือ d ไม่เท่ากับ 0 อนุกรมนั้นจะเป็นอนุกรมลู่ออกค่ะ และไม่สามารถหาค่าของผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้ค่ะ เพื่อความเข้าใจนะคะ ครูจะให้นักเรียนดู 4 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ครูให้นักเรียนพิจารณาลำดับ 0 0 0 0 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ที่มี a 1เท่ากับ 0 แล้วก็มี d เท่ากับ 0 ค่ะ และเมื่อเราพิจารณาไปจนถึงพจน์ที่ n พจน์ที่ n ก็มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และเมื่อเรานะคะพิจารณา s1 s2 s3 ซึ่งก็คือผลบวกย่อยนะคะของอนุกรมนี้นักเรียนจะพบว่า s1 คือ a1 มีค่าเท่ากับ 0 s2 คือ a1 บวก a2 มีค่าเท่ากับ 0 s3 ก็คือ a1 บวก a2 บวก a3 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และ Sn ก็มีค่าเท่ากับ 0 นั่นคือเราจะได้ลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนี้คือ 0 0 0 0 ค่ะ S1 S2 นะคะ Sn จากบทนิยามที่ผ่านมานะคะนักเรียน ถ้าเราต้องการหาผลบวกของอนุกรม0บวก0บวก0นี้นะคะ เราจะหาลิมิตของ Sn ค่ะ ซึ่งเราหาลิมิตของ Sn ก็คือ Sn นะคะ มีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ลิมิตของ 0 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ นั่นคือ0บวก0บวก0นะคะนักเรียนจะมีค่าเท่ากับซิกมา an นะคะ เมื่อ n เท่ากับ 1 ถึง infinity ตามบทนิยามและมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ นั่นคือผลบวกของอนุกรมอนันต์นี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 0 และอนุกรมอนันต์นี้นะคะ เป็นอนุกรมลู่เข้าค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสอดคล้องนะคะกับทฤษฎีบทด้านบนนะคะ ที่เราบอกว่าถ้าอนุกรมเลขคณิตของเรามี a 1เท่ากับ 0 มี d เท่ากับ 0 ลิมิตของ Sn จะเท่ากับ 0 ค่ะ และอนุกรมนี้จะเป็นอนุกรมลู่เข้านั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ครูกำหนดลำดับเลขคณิต 5 5 5 5 ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะพบว่า a1 มีค่าเท่ากับ 5 d ผลต่างร่วมมีค่าเท่ากับ 0 พจน์ที่ n ของลำดับมีค่าเท่ากับ 5 ค่ะ และเมื่อเราหาผลบวก n พจน์แรกนะคะ นักเรียนจะพบว่า s1 มีค่าเท่ากับ 5 s2 มีค่าเท่ากับ 10 s3 มีค่าเท่ากับ 15 นั่นก็คือ Sn ก็จะมีค่าเท่ากับ 5n นั่นเองค่ะ เราจะได้ลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนี้ก็คือ S1 เป็น 5 S2 เป็น 10 S3 15 ใช่ไหมคะ Sn เท่ากับ 5n ค่ะ ถ้าเราต้องการทราบว่าอนุกรม5บวก5บวก5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะหาลิมิต Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ นักเรียนจะพบว่าลิมิตของ 5n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity จากทฤษฎีบทของลิมิตที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ลิมิต 5n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity จะหาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์5บวก5บวก5ไปเรื่อยๆนี่นะคะ หาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ และอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่ออกค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีบทที่เราได้สรุปไปนั่นก็คือ ถ้า a 1ไม่เท่ากับ0นะคะ หรือ d ไม่เท่ากับ0นะคะ อนุกรมจะเป็นอนุกรมลู่ออกค่ะ ลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ หรือผลบวกของอนุกรมอนันต์นั้นจะหาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ ครูให้นักเรียนพิจารณาลำดับ 0 3 6 9 ค่ะ ไปเรื่อยๆ นักเรียนจะเห็นว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ มี a 1เท่ากับ 0 มี d เท่ากับ 3 ค่ะ นั่นก็คือ an จะเท่ากับ 3n ลบ3นั่นเองค่ะ และเมื่อเราพิจารณาการหา s1 s2 s3 ไปเรื่อยๆ จนถึง Sn เราจะพบว่า s1 นะคะคือ 0 s2 คือ0บวก3ได้ 3 s3 คือ0บวก3บวก6ได้ 9 ค่ะ และ Sn นะคะ เราเรียนมาแล้วเราสามารถหาได้จากซิกมา ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะ ใช้สมบัติของซิกมานะคะ กระจายนะคะ แล้วก็แทนค่าสูตรเราจะได้เป็น Sn มีค่าเท่ากับ 3n กำลัง2ลบ 3n ส่วน 2 ค่ะ นั่นคือเราจะได้ลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมเลขคณิตนะคะ คือ s1 เท่ากับ 0 s2 เท่ากับ 3 s3 เท่ากับ 9 s4 เท่ากับ 18 นะคะ แล้วนี่คือ Sn ค่ะ เมื่อเราได้ลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมแล้วนะคะ เราจะพิจารณาว่าลำดับนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ ก็คือเราจะหาลิมิตของ Sn ค่ะ เรียนจะพบว่าลิมิต3ส่วน 2n กำลัง2ลบ3ส่วน 2n นะคะ จะหาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ นั่นคืออนุกรม0บวก3บวก6บวก9ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนไม่สามารถหาค่าได้ค่ะซึ่งอนุกรมนี้นะคะเป็นอนุกรมลู่ออกสำหรับตรงนี้นะคะครูทบทวนให้กับนักเรียนค่ะก็คือการหาลิมิตนะคะของพจน์3ส่วน 2n กำลัง2ลบ3ส่วน 2n ค่ะซึ่งถ้านักเรียนจำไม่ได้นะคะนักเรียนไปดูคลิปทฤษฎีบทของลิมิตของลำดับนะคะ ตัวอย่างที่4ค่ะครูให้นักเรียนพิจารณาลำดับเลขคณิตนะคะ2, 3, 4, 5ไปเรื่อยๆนักเรียนจะพบว่า a1 มีค่าเท่ากับ2 d มีค่าเท่ากับ1ค่ะ an มีค่าเท่ากับ n บวก1นะคะและเมื่อเราพิจารณา s1 s2 s3 นะคะและ sn นะคะเราจะสามารถหาค่าได้ดังนี้ค่ะ sn นะคะนักเรียนยังจำได้เนาะมีค่าเท่ากับซิกมา ai เมื่อ i เท่ากับ1ถึง n นะคะเราใช้สมบัติของซิกมาเราจะสามารถหา sn ได้เป็น n กำลัง2ส่วน2บวก 3n ส่วน2นะคะ และเมื่อเราเขียนลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนะคะเราจะได้ s1 เป็น2 s2 เป็น5 s3 เป็น9นะคะไปเรื่อยๆจนถึง sn ก็คือ n กำลัง2ส่วน2บวก3ส่วน 2n นะคะเราพิจารณาว่าลำดับนี้เป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะโดยการหาลิมิตของ Sn เราจะได้ลิมิตของ n กำลัง2หาร2บวก 3n ส่วน2เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะซึ่งจากทฤษฎีบทของลิมิตเราจะพบว่าข้อนี้หาค่าไม่ได้ค่ะนั่นหมายความว่า2บวก3บวก4บวก5บวกไปเรื่อยๆนี่นะคะนักเรียนเป็นอนุกรมลู่ออกค่ะไม่สามารถหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้ค่ะ จากที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะซึ่งสรุปได้2บรรทัดแค่นี้เลยค่ะนักเรียนก็คือการพิจารณาผลบวกของอนุกรมอนันต์ที่เป็นอนุกรมเลขคณิตนะคะให้เราพิจารณา a1 กับ d ค่ะถ้า a1 มีค่าเท่ากับ0และเน้นย้ำคำว่าและนะคะและ d เท่ากับ0อนุกรมนั้นจะเป็นอนุกรมลู่เข้าค่ะผลบวกของอนุกรมอนันต์จะเท่ากับ0แต่ถ้าพิจารณาแล้วลำดับที่นำมาบวกกันเป็นอนุกรมมี a1 ไม่เท่ากับ0หรือ d ไม่เท่ากับ0นะคะอนุกรมนั้นจะเป็นอนุกรมลู่ออกค่ะผลบวกของอนุกรมนั้นจะไม่สามารถหาค่าได้ค่ะดังตัวอย่างที่ครูได้ยกให้นักเรียนดูนะคะตัวอย่างที่17นะคะเขาบอกว่าจงตรวจสอบว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะนักเรียนจะพบว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเลขคณิตนะคะซึ่งมี a1 เท่ากับ2มี d ผลต่างร่วมเท่ากับ 4ซึ่งเราจะพบว่า a1 ไม่เท่ากับ0และ d ไม่เท่ากับ0ค่ะนั่นหมายความว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่ออกนั่นเองค่ะและถ้าโจทย์ต้องการให้เราหาผลบวกของอนุกรมอนันต์นี้นะคะเราจะตอบว่าไม่สามารถหาค่าได้นั่นเองค่ะ